โอเคครับถ้าเปิดแล้วก็ขออนุญาตกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงไลฟ์สดของ PERFECTCAR นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้วันดีพวกเราทีมงานของเราดีใจกันมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะที่คุณผู้ชมหลายๆท่านมารับรถที่เห็นช่องว่างๆนี้ไม่ได้โหวงเหวงไปไหนนะคุณผู้ชมนะเรียกว่ารอปล่อยกันไปเลยเนี่ยพี่พีก็กำลังรอกำลังไม่ได้รอปล่อยปล่อยเรียบร้อยแล้วถ่ายคลิปเรียบร้อยพี่บิ๊กไปถ่ายมาให้เองเมื่อกี้นะคุณพี่นะ
ครับผม
ก็เรียกว่าวันนี้ปล่อยกันไม่ต่ำกว่าสิบจะสิบยี่สิบคันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
พรุ่งนี้มีอีกสิบนะ
พรุ่งนี้ไม่เสร็จเหมือนกันนะ
อ่า
ของผมก็ยังรอรอปล่อยรอปล่อยอีกสามเหมือนกันนะฮะไอ้ไม่เดี๋ยวรอปล่อยสองรอผลหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวมีไปส่งรถที่สระบุรีด้วยเหมือนกันแล้วก็มีขึ้นอ่าขึ้นสไลด์ออนไปเลยครับเหมือนกันนะคุณบิ๊กนะ
ครับผม
ใช่ครับก็ขออนุญาตแจ้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันหน่อยนิดนึงนะคุณผู้ชมนะครับ
อ่ะ
วันพรุ่งนี้เต็นท์เปิดไหมพี่
เปิดอยู่แล้วครับผม
เต็นท์เปิดเต็นท์เปิดประจำการเนี่ยนะใครอยากเข้ามาดูรถมาดูได้ไหมครับ
มาได้ครับผม
อ่าฮะก็เรียกว่าใครอยากเข้ามาดูรถมาได้เลยนะคุณพี่นะก็ขออนุญาตย้ำแจ้งหมุดหมายก็หน่อยนิดนึงนะพี่บิ๊กแจ้งหน่อยหมุดหมายแล้วก็โปรโมชั่นของเราตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
อ่าเอาที่อยู่ของเราก่อนเลยนะครับผมอยู่ที่ซอยลาซาแปดสิบเจ็ดเขตบางนาแขวงบางนาจังหวัดกรุงเทพหรือว่าสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้านะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ย้ำนิดนึงโปรโมชั่นนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ
อ่าฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับพี่รับไปเลย ห้าหมื่น บาทส่วนลดสูงสุดนะครับผม
อ่าเรียกว่าวันนี้พี่บิ๊กอ่านพี่บิ๊กก็ต้องต้องเติมน้ำไปสักหน่อยอะไรแกจะคล่องเหมือนตอนกลางคืนนั้นมากเลยนะผมชอบพี่มากเลยนะตอนนั้นนะ
ครับผมอ่ะ สวัสดีพี่จิรยุทธ์ด้วยครับผมสวัสดีพี่ตาพี่คุณตาเท็ดดี้ด้วยจากนครพนมมาเริ่มเข้ากันมาแล้ว
สวัสดี โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะสวัสดีพี่จิรายุลูกค้าที่ได้รักของผมไปเองนะคุณพี่นะและก็ขออนุญาตถ้าภาพชัดเสียงชัดเลขสี่ให้หน่อยนิดนึงนะพี่นะ
อ่ะครับผม
ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมสวัสดีพี่ตาด้วยสวัสดีพี่มารุตด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีสามสิบคนดูทุกท่านที่ขึ้นกันไวขนาดนี้เหมือนกันนะ
ครับผม
ก็ไหนๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวไปกันเลยแล้วกันนะพี่นะใครอยากดูอะไรนะ
อ่าได้ ไปเลย
ใครอยากดูรุ่นใดนะครับพิมพ์มาได้บอกมาได้นะครับวันนี้มีซื้อรถเข้ามาหน้าร้านอีกสองคันนะฮะ
สวยๆทั้งนั้น
อ่าช่างบอกว่าไม่รู้จะติอะไรเลยนะฮะตอนดูรถช่างบอกว่ามีแค่บูทนิดหน่อยนะฮะแต่บูทก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเก็บให้นะครับก็ตามสภาพปีรถแล้วกันรถเป็น
อ่า อ่ะ
Camry สองจุด ห้า จี ปีสิบสองเป็นรถของนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะเลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะฮะเลขไมล์แท้
ไม่น้อยมาก
เลขไมล์แท้ service อะไรให้หมดเรียบร้อยเช็คประวงเช็คประวัติให้หมดเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะ
อืม ครับผม
เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน ฟรีดาวได้ยอดจัดจัดได้เต็มแคมรี่น้ำมันปีสองอ่าปีสอง
อ่ะ
สองจุด ห้า จี ใครอยากหาแคมรี่ผ่อนประมาณ แปดพัน ปลายๆอันนี้มีให้นะฮะ
คุ้มเลยนะ สองจุด ห้า จี ด้วยนะ
คุ้มฮะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า แล้วบอกเลยว่าเงินดาวว่าไงต้องใช้ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวกันไปเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเลขสี่เข้ามากับขอบคุณมากๆนะพี่นะสวัสดีพี่อ่านสวัสดีพี่โบ๊ทด้วยนะสวัสดีพี่มารุตด้วยสวัสดีพี่จ๊ะเอ๋สวัสดีพี่คุณตาเพชรตี้ด้วยเพชรตีเพชรตีอ่านผิดขออภัยด้วยนะสวัสดีพี่ต่อกล้องด้วยนะครับกราบสวัสดีด้วยนะครับใครอยากดูรุ่นใดแบบใดแจ้งกันเข้ามาได้นะฮะรถเล็กๆรถอีโคคาร์ตรงนี้ยังมีอยู่นะพี่นะสวิฟมีอยู่สองคันมีสีขาวและสีดำสีขาวผ่อนห้าพวกเราสีขาวผ่อน หกพัน ไปหน่อยแล้วกันนะฮะสีขาวคันนี้เป็นรถบ้านหน้าร้านมือเดียวพี่ดินแกซื้อเข้ามานะครับเป็นตัวโฉม อาร์ เอ็กซ์ อะไรจ๊ะ
อาร์ เอ็กซ์ ทู ครับผม
อาร์ เอ็กซ์ ทู เป็นสีขาว คันนี้ออปชั่นครบ cruise control มี paddle shift มีเรียบร้อย
นี่ โอ้โห นี่รถไฟเล็กให้ขนาดนี้เลยนะ
อ่าเรียกว่าใครตามหาไซส์เล็กผมมีนะ
ครับผม
ใครตามหา Camry Accord บอกผมนะครับตอนนี้ Camry ผมฟรีดาวได้เริ่มต้นผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญานะพี่นะ
อืม
จัดโอนไม่มีเก็บนะครับค่าใช้จ่ายบานปลายเหมือนเบี้ยหัวแตกเราไม่มีนะพี่นะ
ครับผม
อยู่ต่างจังหวัดว่าไงไฟแนนซ์ว่าไง
ไฟแนนซ์นะ ออกได้ออกง่ายนะ พี่เตรียมเอกสารไว้ เดี๋ยวไฟแนนซ์วิ่งไปถึงที่แบบไม่มีค่าใช้จ่ายกันเลยนะครับ
ถูกครับเรียกว่าเซ็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยวันนี้มีลูกค้ามาเซ็นติดบูโรมาสิบปีวันนี้เรียบร้อยสอยไปแล้วรอรับรถได้เลยรอรับกระบะกลับไปแล้ว
อ่า อ่าเรียกว่าคำถามยอดฮิตนะ ติดโบโลออกได้ไหมติดนู่นติดนี่ออกได้ไหมนะครับทำกันได้นะครับผม
อ่า เรียบร้อยรอรับรถไปแล้วนะครับไม่
อืม
add ไลน์มาคุยกันก่อนนะครับปรึกษากันก่อนนะครับบางทีมาหลุดแล้วเดี๋ยวบางทีเรามีวิธีปิดตาข้างหนึ่งให้
อ่าฮะ
อ่ามีปิดตาข้างหนึ่ง
พี่สุรินทร์ถามว่าซิตี้ซิตี้
เซตี้ดูตัวไหนพี่ตัวเครื่องพันห้าหรือตัวเครื่องหนึ่งพันโทโบมีหมดนะฮะหนึ่งพันโทโบมีกันตัว
อืม
อาร์ เอส นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งพันโทโบเป็นตัว S นะครับมันน่าจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทโดยที่เงินดาว
ฟรีดาวครับผม
ถูกต้องเลยฮะไปเดี๋ยวขออนุญาตนี่หน่อยใครอยากหารถอีโคคาร์ผ่อน ห้าพัน บาทอันนี้ผมมีนะ
อืม
สวิฟเลยสวิฟใหม่ๆปีสิบสี่ สิบห้า สิบหกมีหมดเลย
อ่า
อยากได้สีไหนบอกวันนี้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็โอเคได้เลยพี่ซิตี้พันห้าเนาะแชร์แล้วกราบขอบพระคุณน้องปอนมากๆเลยนะน้องปอนนะครับอันนี้ไฮไลท์เลยแล้วกันฟังไหนๆคนดูมาเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวฟังเลยนะพี่นะเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยรถที่หลายๆคนถามหาปาเจโร่
อ่าฮะ
ปาเจโร่มีแล้ว มีซื้อมาแล้วนะ ซี เอช อาร์ มีแล้วฮะ ยาริสมีแล้วฮะ ซิตี้โทโบมีอยู่แล้ว
อืม
มาด้าสองมาด้าสามมีอยู่แล้ว ซี เอ็กซ์ สาม ก็มี Accord เติมเข้ามาใหม่เฮ้ยเอาจริงพี่ Accord มันมีคันหนึ่งน่าใช้ราคาอยู่อยู่เจ็ดแสนประมาณเจ็ด เจ็ดแสนหนึ่ง เจ็ดแสนสองนะ
อ่า
แล้วก็เป็นปีสิบเจ็ด จี เก้า Minor Change ไฟตาเพชรเป็นสีเทานะครับซื้อมาแล้วผมอยากให้ลูกค้าผมเป็นคนที่ได้คันนี้จริงๆนะ
ครับผม
อยากให้ได้อยากให้ได้เลยมันน่าใช้มากไมล์แสนสองรถปีสิบเจ็ดนะถือว่าใช้งานไม่น้อยนะเอ้ยใช้งานไม่เยอะถือว่าใช้งานน้อย
ไม่เยอะไม่เยอะ อ่า
ไมล์แสนสองรถปีสิบเจ็ดราคาผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
เงินดาวไม่ต้องใช้พี่ออกออกซิตี้ป้ายแดงยังแพงกว่าอีกแล้วเมื่อวานอ่าเรียกว่า
ฮ่า
รถอะตอนนี้ป้ายแดงไม่มีจริงเรียกว่าเซลล์ป้ายแดงใครไม่เก่าจริง ไม่ได้รถ จริง
อืม
ถามว่าทำไมรู้เห็นข่าวช่องสามมะ
ไม่เห็นครับผมไม่ได้ดูครับ
ออกกันมา เออช่างมันบางคนถึงขนาดเออช่างมันเถอะเรียกว่า <laughs> มันเป็นวิธีนิดนึงให้ให้ได้รถมาแล้วกัน
อ่า อ่าในคุณปั๊กนี่คุณปั๊กลืมพูดไปหรือเปล่านี่พี่ฝ้ายบอกฟอร์จูนแล้วก็ยาริสมีปีไหนครับผมผ่อนราคาเท่าไหร่
ยาริสพี่ดูผ่อนเท่าไหร่ดูผ่อนมี
อืม
หกพันถึงแปดพัน
ครับผม
ถ้า แปดพัน ไหวได้ปียี่สิบเอ็ดไปเลยนะ
โอ้โหใหม่ๆนะ
ได้ปียี่สิบเอ็ดมาอยู่ เจ็ดพัน
ครับผม
แต่ถ้าเกิดไม่ไหวไป หกพัน เดี๋ยวผมยืมรถเขาให้ดูแล้วกันมันมีรถรอบปล่อยแต่ผมมีซื้อเข้ามาอีกคันหนึ่งแล้วเหมือนกันนะฮะมีอยู่ฟอร์จูนพี่ฟอร์จูนพิมพ์อยู่ให้น้องหน่อยนิดนึงฟอร์จูนพิมพ์อยู่ให้หน่อยบอกเลยว่าอยู่กันยาวๆเลยกับฟอร์จูเนอร์บอกเลยขายดีมาเท่าไหร่ก็หมดกันตลอดนะฮะ
อ่า อ่าใช่ เรียกว่าเดือนนี้ก็น่าจะสามสิบสี่สิบคันได้นะฟอร์จูนนะ
ใช่ครับแม่งฟอร์จูนอย่างเดียวนะพี่นะ
อ่า
ฟอร์จูนเนี่ยแคมรี่ตอนนี้เดินกันกระจุยใครตามหาฟอร์จูนบอกเลยมีครบครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์มีทุกสีใครไปดูย้อนหลัง add ไลน์ไม่ได้เลยเพราะว่าในไลฟ์สดมันจะเป็นข้อมูลที่เรียกแบบว่าเป็น real time มากๆเลยนะผมย้ำคำว่ามากๆเลยนะครับเพราะว่ารถบางคันเพิ่งซื้อเข้ามาบางทีผมเพิ่งเห็นในวันนี้นะฮะแต่เรามาไลฟ์กันแล้วนะพี่นะ
อ่า
แต่ว่าบางทีมันอยู่สต็อกใหม่ของเราอีกที่หนึ่งนะฮะแต่ผมมีรูปในมือถือหมดแล้วใครสนใจ
ครับผม
add ไลน์มาได้เลยส่วนมากถ่ายครบทุกมุมเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
ฟอร์จูนสีขาวผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทโดยที่เงินดาวว่า
ฟรีดาวน์ครับผม
ถูกต้องฮะ rate ดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่จ๊ะ
สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตามนั้นเลยครับสวัสดีพี่โรซ่าด้วยนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อยนิดนึงคนดูคอมเมนต์มาต้องใส่ใจหน่อยนิดนึงนะพี่นะ
อ่า
โอเคสวัสดีพี่แมนแฮพี่แมนแฮแชร์ยังใครใครมาแล้วแชร์แชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ผมหน่อยนะพี่นะ
เขาเขาถามว่ามีรถเก๋งเกียร์ออโต้สี่ประตูผ่อนห้าพันป่ะครับ
ไปนี่เลย อันนี้ได้อันนี้ได้มาด้าได้อเมล่าได้แอททาได้มิลาสได้สวิฟมีวีออสได้พี่พี่สนใจรุ่นไหนพี่พิมพ์มาหาผมหน่อยนิดนึงนะพิมพ์มาหาน้องฟักหน่อยนิดนึงนะครับ
อ่า เรียกได้ว่าเรามีเยอะนะจริงๆเราไม่ได้มีแต่รถใหญ่อย่างเดียวนะครับผม
มาด้าสองก็ได้มีมาด้าสองตัวกรุ๊ปปีสองอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ
อืม อ่าคันนั้นก็สวย
อ่ะแล้วอย่างนี้ปะอย่างนี้เลยเนี่ยหกพันหกปะ หกพันหก วีออส หนึ่งจุดห้า อี พี่ปีสิบเจ็ดหน้านี้หน้าปีสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะอย่างนี้ปะหกพันหกร้อยบาทเงินดาวต้องใช้ไหม
ครับผม ไม่ต้องใช้เหมือนเดิมครับผมฟรีดาวน์นะครับ
หกพันหกนี่ผมเรียบร้อยแถมประกันให้แล้วนะ
อืม
ประกันปหนึ่งด้วยพี่
ปริญญานะ
ปั๊บส่งไปไปไม่ถูกเลย
<laughs>
ประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งอย่างนี้ได้นะฮะใครหกพันไหวนะใครหกพันไหวบอกผมได้นะ
อ่า ครับผม อ่ะพี่มาบอกว่าสวัสดีครับด้านหน้าดูโล่งๆนะครับ
โล่งฮะสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะพี่โอ้ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยพี่มีเป็นแคมรี่เข้ามาสนใจดูได้ไหมฮะ
ครับผม
โล่งเพราะว่าวันนี้ตอนแรกเราเคลียร์เรียงรอปล่อยหมดเลย
อ่า
ใช่ฮะอันนี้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 เจ้าของเขาเขาก็รอปล่อยของเขาอยู่นะ
ไม่ต้องกลัวนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เต็มเหมือนเดิมครับด้านหน้านะครับผม
เดี๋ยวจัดรถให้ใหม่พี่เดี๋ยวน้องจัดรถ
อ่า ไม่ได้ไม่ได้จัดรถให้ดูนะจัดรถส่งมอบเหมือนเดิมนะพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยมีรถมีรถมาใหม่ก็มีเหมือนกันบอกเลยว่าตอนนี้น้องๆข้างหลังของเราบอกเลยว่าแขนหงิกนะครับตอนนี้
อ่า ครับผม
บิวรถกันไม่ทันเลยนะฮะ
อืม
มาอยากให้มาอยากให้ดูอยากให้ไวนะครับและแคมรี่ราคาครับโตโยต้าอัลติสราคา สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเหลืออยู่สองคันเองแล้วนะครับ
ใกล้แล้วนะ
วันนี้ปล่อยไปแล้วคันหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็มีอ่าเพื่อนๆเอาไปแล้วคันหนึ่งด้วยนะฮะ
อ่า
อ่ะขออนุญาตยืมหน่อยนะขออนุญาตยืมหน่อยมาด้าสองขึ้นผู้แชร์ให้น้องหน่อยเริ่มต้นผ่อน หกพันห้าร้อย บาทมีหรือจะเป็น ห้าพัน บาทตัวกู๊ปไปสองแจ้งให้หน่อยนะอยากผ่อนเดือนเท่าไหร่นะพี่นะ
ครับผม
ถ้า หกพันห้าร้อย บาทไหวเอาไปเลยเป็นตัว Skyactiv นะครับมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะพี่นะแจ้งกันได้บอกกันได้นะฮะ
อ่า อ่าพี่มนุษย์บอกฟอร์จูนสวยครับแล้วก็พี่ซอดาฟอร์จูนขาวผ่อนเดือนเท่าไหร่โหฟอร์จูนเยอะจริงๆนะ
ฟรีดาวนะถ้าฟรีดาวผ่อนเดือนละหมื่นสี่
อ่า สำหรับฟอร์จูนขาวนะ
ฟอร์จูนนะสีขาวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีบรอนซ์ฮะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเอาไปเลยพี่โดยที่เงินดาวตะบิ๊กแกว่าไง
ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับผมย้ำนะครับผมฟรีดาวน์ได้จริงๆนะครับ
ถูกต้องฮะใครอยากมาดูรถเข้ามาได้ที่ไหนจ๊ะ
มาได้ที่ซอยลาซาลเจ็ดเขตบางนาแขวงบางนาจังหวัดกรุงเทพนะครับ
ถูกต้องครับติด บี ที เอส Bearing นะพี่นะหรือว่าก่อนเข้ามานะครับอยากดูคลิปอยากดูคลิปที่ผมทำเป็นคัน
อืม
by คันใน YouTube ไปเลือกดูได้นะชื่อช่องก็ชื่อเดียวกับเพจนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าในนั้นน่ะมันมันจะมี list ค่อนข้างเป็นหลายพันรายการนะพี่นะ
อืม
ใครไม่อยากหาอะไรอย่างงี้นะครับอันนั้นคุณพี่ก็สามารถอ่าเรียกว่า กดเข้าไปได้เลยนะครับเรียกว่าอ่าใครไม่อยากหาก็ add ไลน์มาได้เลยครับไลน์อยู่ในไหนจ๊ะ
ไลน์อยู่ในแคปชั่นนะครับผมก็คือ s i ห้าเก้าห้า วาย เจ วี หรือว่าเบอร์โทรส่วนตัวคุณปั๊กก็ได้หรือจะทักหาแอดมินใน inbox ก็ได้นะครับผม
ใช่ครับวันนี้คิวดูแลจะเป็นน้องอู้นะครับวันนี้น้องนายน้องนายเบรกนะครับก็ทักเข้าไปถามถ้าน้องเขาทักเข้าไปถามอะไรแจ้งชื่อได้เลยเงินไม่เสียพี่ดูเครดิตก่อนได้ตราบใดยังไม่ชอบยังไม่เห็นค่างวดยังไม่เห็นอะไรเงินอยู่ในกระเป๋าเก็บไว้เฉยๆได้เลยพี่ชอบแล้วค่อยจัดจองเหมือนลูกค้าของผมในวันนี้ได้เลยนะคุณพี่นะ
อืม อ่า ครับผมอ่ะพี่ชัยขอดูรีโวด้วยนะครับ
ได้เลยพี่รีโวดูราคาผ่อนเท่าไหร่หรือดูแคปสี่ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แจ้งไว้หน่อยยืมหน่อยนิดนึงนะ Fortuner นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทฟรีดาวเอาไปเลยพี่ป้ายแดงขาย หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์รุ่น สองจุดสี่ วี ปีสิบหกฮะวันนี้เอาไปเลยราคาเท่าไหร่ตะบิ๊กช่วยพูดแทนหน่อยเหนื่อยแล้วเว้ย
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับอันนี้คือราคาสุทธิแล้วนะ
ตามนั้นเลยฮะวันนี้อาจจะพึ่งพาเยอะหน่อยนะ
ครับผม
ไม่ได้หยุดมาสองอาทิตย์แล้วร่างกายกรอบไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยหันหลังเลยสีขาวเห็นอยู่พอดียืมหน่อยเหมือนกันขออนุญาตยืมหน่อยนิดนึงวางแก้วน้ำหน่อยนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเลยพี่อย่างนี้เลยแต่ผมมีอีกสามคันนะพี่นะจอดอยู่ที่ไหนครับอีกสามคัน
อ่า ไม่รู้ครับผมไม่ได้เป็นคนไปจอดครับ
อยู่หนามแดงอยู่โชว์รูมใหม่แกแกก็ให้ฉันเหนื่อยอีกแล้วพี่บิ๊ก
อ่า ครับผม
อันนี้พี่อย่างนี้เลยนะครับ <coughs> อย่างนี้เลยเป็น สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะมีสามคันนะฮะเลขไมล์เยอะขายถูกนะฮะเลขไมล์เยอะเนี่ยมันจะอยู่ราคาประมาณ แปดแสนห้าหมื่นอ่ะแปดแสนห้าหมื่น
อืม
เลขไมล์น้อยอยู่ประมาณ เก้าแสน เอาไปง่ายฟรีดาวได้ไหมย้ำอีกทีนึง
ฟรีได้เหมือนเดิมครับผม
เรียกว่า Fortuner เนี่ยออกได้ทุกอาชีพเลยนะเอาที่ผมทำไปก่อนแล้วกันนะ
อ่าเอาเนี้ยเอาเอาแค่คุณปั๊กคนเดียวนะ
พนักงานประจำเนี่ยเจอกันบ่อยอยู่แล้ว
อ่า
ค้าขายเนี่ยง่ายอยู่แล้วเขียนเงินตาม ตามไปปากกาเดี๋ยวหลับตาให้ติดไลน์มาคุยกันแล้วก็ในเรื่องของผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็เพิ่งออกไปเรียบร้อยนะฮะอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แก๊ปรปภอ่ะขายของเก่านะครับอาชีพทั้งหมดทั้งมวลสามารถออกรถได้หมดนะมาดูกันได้เลยพี่อันพี่อันแชร์ยังพิมพ์แชร์ให้น้องหน่อย
ครับผม อ่า ครับผมขอบคุณพี่หน่อยด้วยครับแชร์ให้เรียบร้อยนะครับ
รีโวแคป รีโวแคปเกียร์ธรรมดาผมมี สองจุดสี่ จี อยู่คันหนึ่งผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน แปดพัน ปลายๆดูไหมถ้าดูพิมพ์ดูให้ผมหน่อยนะเป็นเกียร์
อืม ครับผม
manual ถ้าเป็น cab นะแต่แม่งราคาเท่าสี่ประตูเลย
อ่า อ่าแล้ว
อ่าดูสี่ประตูด้วยไหมล่ะ
ลองลองดูได้หมดเลยนะ
ให้อยู่อยู่พิมพ์อยู่ให้หน่อยหรือว่าอยากดูหลายๆคันในเต็นท์แอดมินจัดให้หน่อยแคตตาล็อกออนไลน์ขึ้นให้หน่อยนิดนึงนะฮะ
ครับผม ครับผม ซี วี เอฟ ซี เราก็มีเยอะนะช่วงนี้นะ
Civic เอฟ ซี มีตัว E มีตัว อี แอล มีตัว Turbo อาร์ เอส มีหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไม่ได้ Royalty ในความเป็น Civic อย่างเดียวผมแนะนำเชียร์ Accord ฮะราคา เจ็ดแสนฮะราคา เจ็ดแสนสอง ไอ้สำหรับ เจ็ดแสนสี่ ละถูกกว่า Civic อะ เท่ากันอะบางตัวเท่ากันแต่อันนี้ถูกกว่านะฮะไม่ถูกกว่าได้
อืม
Accord ถ้าไม่ได้ติดความเป็น Civic ความเป็นพิมพ์นิยมไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะผมยังชอบมันเหมือนกันนะฮะแต่พออายุมากขึ้นผมกลับชอบไอ้แบบนี้มากกว่ารถเก๋งคลาสใหญ่กว่าป้ายแดงขายกันล้านสี่นะครับตัวเริ่มต้นล้านสี่ตัวนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล นะพี่นะ
อืม
Minor Change ไฟตาเพชร Honda Lane Watch มีมาให้นะครับแล้วก็ตัว Memory Seat พวกนี้มีมาให้เป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่นะคันนี้ยังว่างอยู่ไหมจาน
ว่างอยู่ครับผม
ยังว่างยังไม่มีการจับจองนะฮะขออนุญาตดูยางหน่อยยางเป็นยางมิชลินนะครับ Primacy Pilot Sport ตัวโฟนะครับอันนี้บอกเลยว่าแค่ยางก็จะ สองหมื่น สองหมื่น ก็เอาไม่อยู่แล้วนะพี่บิ๊กนะ
อืม
แค่ยางอย่างเดียวนะพี่นะ ดูครับได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยโอ
อ่ารีโวนะรีโวนะ
โอเคพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ททักไลน์ Official มาแล้วแอดมินจัดต่อให้หน่อยนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวแยกดูบั้นท้ายหน่อยเอาง่ายๆพี่คันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทโดยที่เงินดาวน์ตอนนี้แกว่าไง
ฟรีดาวน์เหมือนเดิมครับผม
ดอกเบี้ยล่ะ
สองจุดเจ็ดเก้าครับ
ตามนั้นเลยฮะเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้า อยู่ต่างจังหวัดส่งเซ็นฟรีและย้ำนะครับใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดจากไกลๆคุณไว้ใจได้เลยนะครับจบราคาไหนไปราคานั้นไม่มีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการค่าจ่ายแฝงไม่มีนะพี่นะ
อ่ะ
ใครไม่มั่นใจไม่ทราบเครดิตแจ้งผมก่อนได้ผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้โดยที่เงินว่าไง
ไม่ต้องออกสักบาทเลยครับผม
ถูกต้องฮะเรียกว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับที่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่
อ่ะ ครับผม
ยังไม่มีเลยเข้ามานะดูรุ่นอื่นไหม ซี เอ็กซ์ สามไหม ซี เอ็กซ์ สามผ่อน แปดพัน คุณพี่ดูไหม แปดพันหกสิบบาทสนใจแจ้งสนใจให้หน่อย
ครับผม
Civic ไป Civic Civic ไป Civic กันหน่อย Civic ยังดูอยู่ไหมนี่นี่เมื่อกี้ว่างๆไงใกล้เต็มแล้ว ใกล้แล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
พูดถึงแป๊บเดียวเลยรอปล่อยกันอีกแล้วนะเดี๋ยวใครแบบเดี๋ยวทีมงานของเราขยับขยื่นขยื่นกันเข้ามาให้นะคุณผู้ชมนะ โอเคมาขออนุญาตไป Civic ก็หน่อยนิดนึงนะบอกเลยว่าพี่วิก Civic เพิ่งเติมมาแบบ ไฮไลท์นะเดี๋ยวไปดูคันดำคันนั้นไฮไลท์รถลูกค้าผมเอง
อืม
ซื้อกับผมไปแล้วมาขายกับผมจริงคันนั้นไฮไลท์แกรักรถมากเจ้าของแกชื่อพี่ไก่เป็นทหารอยู่สัตหีบอ่า
อ่า อ๋อนี่พี่แมนซื้ออ๋อสาวอ๋อพี่พี่แมนเนี่ยเคยจะซื้อรถคุณพิกอยู่นะ <laughs> พี่แมนเล็งรถคุณพิกนานมากนะนะครับพี่
เอฟ เค ใช่ป่ะ
อ่า
พี่เอาโทโบ อาร์ เอส ไปดีกว่าเอาจริงเอา อาร์ เอส ดีกว่าเลนไม้แดงๆนะฮะโทโบเหมือนกันแต่เป็นรถซีดานนะคุณพี่นะเจ็ดแสนเก้าได้นะคันนี้เจ็ดแสนเก้าได้นะอะไรนะ
อืม กระเถิบไปกระเถิบไปครับ
อ๋อเหรอไม่รู้เมื่อกี้จะให้ดู อี แอล ด้วยไงอ่ามันมีทั้ง
อ่า
อี แอล มันมีทั้งตัว Turbo อาร์ เอส นะครับสีขาวมุกเท่ากันตอนนี้ป้ายทะเบียนเป็นป้ายภูเก็ตแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ป้ายกรุงเทพเราว่าไงพี่บิ๊ก
เดี๋ยวเราจัดการให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายกันเลยนะครับ
ถูกต้องฮะเรียกว่าค่าใช้จ่ายไม่มีเลยนะใครมาดูย้อนหลังมาดูใน
อืม
YouTube มาดูในร้าน add ไลน์มาแล้ว ไลน์ Official นะพี่นะ at sign ห้าเก้าห้า วาย เจ วี อี บี หรือเจอเบอร์โทรส่วนตัวของป้าคุณเมย์ขึ้นไลน์เหมือนกันนะพี่นะใครโทรได้อยากให้โทรมากๆเลยนะคุณพี่นะเรียกว่าคุยรู้เรื่องกระชับในสิบห้านาทีดีบอกดีโดนบอกโดนโดนรับได้รับรับไม่ได้เปลี่ยนคันมีเยอะแต่คันที่โดนมันขายถูกแต่มันมีน้อยมากนะครับตีแล้วอ่าร้อยสามร้อยกว่าคันของเราเนี่ยมีประมาณสองคันประมาณนั้นนะฮะ
อืม อืม
บางทีโดนขายเหล้าพ่วงเบียร์มาแต่เราก็แจ้งคุณลูกค้ากันตรงๆทุกท่านนะพี่นะ
ครับผม
สวัสดีพี่โหน่งสวัสดีพี่ดานทิพย์ เอฟ เค นะครับ เอฟ เค ตอนนี้ยังไม่มีพี่ตอนนี้ เอฟ เค ไม่มีมีแบบเป็น Turbo อาร์ เอส เป็น Civic เอฟ ซี เป็นซีดานนะพี่นะอันนี้ดูอยู่ด้วยไหมถ้าดูอยู่ก็แจ้งราคากันไปเลยว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทตามนั้นเลยนะจ๊ะคุณพี่นะสวัสดีพี่ทานทิพย์ด้วยสวัสดีพี่บาสกันด้วยนะฮะและขออนุญาตมาต่อที่เด็ดไฮไลท์นี้กันหน่อยแล้วกันนะรถลูกค้าผมออกไปกับผมปีที่แล้วนะครับปีนี้เอากลับมาขาย ไม่ใช่ไม่ดีนะบ้านแกมีรถสามคันแกมี Wildtrak แกมี D-Max และแกก็มีเจ้า Accord คันนี้ที่ออกจากผมไปนะครับบางทีรถมาเยอะความจำเป็นแกก็เอา D-Max กับ Accord มาขายแล้วก็รวมกันเป็นอ่า Fortuner นะพี่นะ
อ๋อแบบนี้ก็ทำได้นะ
ทำได้นะฮะทำได้เอาสองคันมารวมรวมเปลี่ยนเป็นเจ้า Toyota Fortuner ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมว่ากันตัวนี้หน่อยแล้วกันฮะ
ครับผม
รถเจ้าของของผมเนี่ยลูกค้าที่ผมขายเป็นมือที่สองอะนะ
อืม
Accord สองจุดศูนย์ อี แอล เป็นปี สองพันสิบห้า นะฮะอันนี้ใครอยากหา Accord ผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทโดยที่เงินดาวว่าไงอีกทีนึง
ฟรีดาวน์เหมือนเดิมครับผม
ย้ำหน่อยขยี้หน่อยหนักแน่นให้มันยิ่งใหญ่หน่อย
ฟรีดาวน์ครับผม
โอ้โหฟรีดาวพี่ฟรีดาวคันนี้ Accord ฟรีดาวได้นะฮะใครอยากดู Accord จี สิบ หรือ Honda Jazz อะไรก็เพิ่มเติมก็แจ้งน้องปักมาได้นะพี่นะ
อืม
เอาไว้ง่ายปะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลให้หน่อยนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวปักขออนุญาตดูข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ
อ่ะ
คันนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็เจ้าของเก่าตอนออกจากผมไปมันยังไม่มีแม็กมันยังไม่มีฟิล์มเซรามิกนะ
อ่า พาไปดูกันหน่อย
วนเลยพี่บิ๊กวนเลยขออนุญาตนะครับ
สวัสสวัสดีพี่เคด้วยนะครับผม
สวัสดีพี่เคแมนยูใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลย
โอเคได้เลยฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยแล้วกันคันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะพี่นะ
อืม
สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเดี๋ยวดีดแบบเน้นๆให้เลยแล้วกันนะดูดีดแบบเน้นๆให้เลยมาเดี๋ยวดูให้เลยอ่าสี่แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เท่ากับหารแปดสี่ ผ่อน แปดพันสามร้อย Accord คันนี้นะพี่บิ๊กนะ
อืม
Accord คันนี้ผ่อน แปดพันสามร้อย ได้นะฮะย้ำนะครับมีคันเดียวรถลูกค้าเก่าผมเองทะเบียนสวยๆเลยสี่กทเจ็ดสี่สามห้าคันนี้เอาไปเลยพี่ฟรีดาวเงินดาวไม่ต้องใช้ผ่อนเท่าไหร่นะ
แปดพันสามครับผม
อ่าความจำดีเป๊ะเวอร์มากเลย
อืม
โอเคครับ อ่า แปดพันสามร้อย ได้ Accord คันนี้ไปเลยนะอันนี้เป็นก่อน minor change นะพี่นะเป็นก่อน
ครับผม
minor change นะจ๊ะ
แค่ของแต่งเจ้าของเดิมเขาทำมาให้ก็คุ้มแล้วนะจริงๆนะ
ใช่ครับสวัสดีพี่เคด้วยนะฮะอ่าฟิล์มเซรามิกก็จะเป็นหมื่นแล้วนะฮะ
อืม
และมีแม็กนะฮะแล้วก็มียางใหม่มาด้วยนะฮะยางแกไปเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับแกไม่คิดจะขายนะครับแกบอกว่าแกรักและแกก็คิดถึงรถคันนี้มากนะฮะขับไปขับมาหาผมอะเวลามาซื้อกันแต่ละทีอะวิ่งมาสัตหีบกรุงเทพสัตหีบกรุงเทพเกินกว่าสามรอบผมจะได้รถกลับบ้านนะฮะ
อืม
ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ไก่กับขอบคุณพี่ปัดมากๆเลยนะฮะอ่ะวันนี้ก็รถลูกค้าผมเองขายไปเองแล้วก็ซื้อมาเองก็อยากให้คนที่ซื้อเป็นลูกค้าผมนะก็มันคุ้มมากจริงๆนะฮะ Accord ผ่อน แปดพัน บาทพี่ แปดพัน บาทออกอีโคคาร์ยังแพงกว่าเลย
อ่า
<coughs> นี่ได้รถตัวใหญ่ ช่วงล่างอิสระ แล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตมีเยอะกว่าแน่นอนนะครับบอดง
ครับผม
body หนากว่าแน่นอนการทรงตัวอะไรพวกนี้ดีกว่าแน่นอนนะ
อืม
อ่ะสนใจก็ว่ากันพี่ แปดพันสามร้อย add ไลน์มาขอดูรูปกันได้นะครับ
ครับผม
<coughs> คุณพิกไม่ได้ขัดไปไหนแล้วช่วงนี้
อ๋อพี่แม่ช่วงช่วงนี้คุณพี่เขางานเยอะ
อ่าเมื่อกี้เห็นปล่อยรถอยู่เตรียมปล่อยฟอร์จูนอยู่เหมือนกันนะ
อ่า ครับผม
ใช่ครับมาอ่ะขออนุญาตต่อหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคุณพี่นะ <coughs> โอ้ย เสียงยังไม่มีแล้ว โอเค มาขออนุญาตต่อนิดนึงฮะใครตามหา Accord แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าอยากอ่าไม่ชอบชอบตาเพชรนะพี่นะถ้าชอบตาเพชรก็มาเจ้าคันนี้ได้เลยนะฮะราคาก็จะขยับขึ้นหน่อยแล้วกันนะพี่นะ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ตอนนี้ผมมีอยู่สามสีนะครับมีสีขาวมีสี silver แล้วก็มีสีเทา metallic นะฮะแต่เทา metallic ซื้อไปแล้วเดี๋ยวเหลือรอจ่ายเงินแล้วก็ขับเข้ามานะคุณพี่นะเอาไว้ง่ายพี่ถ้าเป็นไฟตาเพชรเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสองพัน บาท แล้วแต่คันนะพี่นะมีหลายคันเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูหน่อยนิดนึง คันนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล ยางมิชลินไพมาซี่ตัว Pilot Sport โฟร์เหมือนกันครับ แค่ยางก็จะบอกเลยว่า สองหมื่น อันนี้มีแน่นอนนะคุณพี่นะ อันนี้คุณพี่ซื้ออย่างเดียวขับยาวๆเลย สวัสดีพี่พีทเห็นแล้วนะพี่นะ สวัสดีพี่พีทเห็นแล้วนะพี่นะ ตัว Fortuner นะพี่นะมีหลายคันพี่แต่ตอนนี้มันโชว์ได้อยู่เท่านี้ แต่ซื้อไว้แล้วมีหลายคันนี่เลยเป็นข้อดีของไลฟ์สดไงพี่ พี่ add ไลน์มาเดี๋ยวส่งแคตตาล็อกออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลที่มีมีให้เยอะนะฮะ Fortuner แชมป์ผมซื้อเข้ามาเติมวันนี้แล้วนะ ใครอยากหา Fortuner แชมป์ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทผมมี มีปี สิบสอง เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นสีดำอันนี้มีอยู่นะฮะ
อ่าพี่น้อยถามว่าตัวนี้ Trailblazer มีบ้างไหมครับ
Trailblazer ไม่มีเลยพี่จัดไม่ได้เลย แนะนำดูปาเจผมดีกว่าน่าใช้กว่ากันเยอะไม่ทันง่ายด้วยอ่าฮะหรือจะเป็น
อ่า ใช่
Fortuner แชมป์ก็ได้
ครับผม
มาล็อกรถใหม่หน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะ ไปพี่คันนี้เป็นเจ้า Toyota อ่า Corolla Altis เป็นตัวท็อปเป็นตัว เอช วี นะครับเป็นตัวพรีเมียมเลย ตัวท็อปสุดคันนี้เป็นรถ demo มาจากโชว์รูม Toyota นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่เจ็ดอ่าครับไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตร ไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร รถเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเป็นตัวท็อปเลย คันนี้เป็นสีขาวมุกสีเดิมระบบ Toyota Safety Sense มีครบนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปจำไว้เลยพี่ Toyota ไม่เอารถโมเดลอื่นมาทำเป็นรถ demo นะครับ ต้องเป็นรถตัวท็อปสุดของเขาเท่านั้นนะ
อืม
เตือนก่อนชนเบรกฉุกเฉินเตือนหลุดจากเลนมีให้หมด ป้ายแดงขายหนึ่งล้านสี่พันบาทนะจ๊ะ ป้ายแดงขายหนึ่งล้านสี่พันบาท ไม่รวมค่าสีสีขาวบวกเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินดาวน์อย่างแน่นอนนะฮะ
อ่า
และปัญหาตอนนี้หลักๆเลยคือไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถทุกแบรนด์ครับ เป็นที่มาคำว่าชิปหายครับ ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ดีนะ
อ่า
แต่ที่รู้มาจากเพื่อนคือตอนนี้รถทุกแบรนด์ประกอบเสร็จหมดแล้ว ประกอบแล้วไปคุยกับเพื่อนมาอยู่ที่มอเตอร์ บอกว่า รถทุกแบรนด์ประกอบเสร็จหมดแล้ว แต่ไม่มีตัวชิป ชิปต้องสั่งนำเข้ามาไม่มี
อืม อืม
ก็เคยถามบ่นๆกันอยู่แล้วทำไมรถมันไม่มีวะทำไมรถมันไม่มีมันก็เลยบอกว่ามีทุกสีอ่ะจะเอาสีไหน แต่มันไม่มีชิปมันก็เลยส่งกันไม่ได้นะฮะอ่ะพี่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่เท่าไหร่คันนี้จากหนึ่งล้านสี่พันบาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยคุณบิ๊กให้จริงๆให้ราคานี้
โห หายไปเกือบสามแสนได้นะ
จริง ลดไปยี่สิบเอ็ดลดมาสองหมื่นเอาไปพี่เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท โดยที่เงินดาวเราว่าไง
ฟรีดาวนะครับผม
ถูกต้องครับพี่ แล้วพี่จะรออะไรเห็นไหมราคาหายไปสามแสนเงินดาวไม่ต้องใช้ ใครบอกว่าดอกเบี้ยรถมือสองแพงดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง
สองจุดเจ็ดเก้าครับผม
ถูกฮะ และทำงานให้ก่อนด้วยนะครับ
อืม
เรียกว่า พี่เตรียมเอกสารอย่างเดียวอ่ะเงินพี่ไม่เสีย พี่ชอบพี่จ่ายพันหนึ่งจบ
อ่ะ
อ่า เยอะปะล่ะ พันหนึ่งก็จะบอกเลยว่าไม่เยอะนะพี่นะหนึ่งพันบาทจบคันนี้ผ่อนหนึ่งหมื่นสองพันบาทได้เลยได้รถใหม่ได้รถปียี่สิบเอ็ดได้ไมล์สองหมื่นใครสนใจ add ไลน์ในแคปชั่นได้เลยนะพี่นะ
อ่าพี่สอดาเขาถามว่า Fortuner มีตัวสีขาวหลังคาดำบ้างไหม
ไม่มีเลยพี่ ถ้าตัว Black Roof ต้องไป wrap เอาเองนะพี่นะ เพราะว่าตัวนั้นโตโยต้าจะทำมาเฉพาะเป็นตัวพิเศษนะครับ
อืม
หรือว่าเป็น model year ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปมันถึงจะมีตัวนั้นทำมาให้นะ มันจะมี Leader Legender แล้วก็ตัวอีกอันนึงอะไรชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ มันจะเป็นตัวพิเศษที่ทำออกมานะพี่นะแต่ไม่ยากพี่
อืม
ออกตัวปกติแล้วเป็น wrap สีหลังคาดำถูกกว่าเยอะเลยนะคุณพี่นะ ราคาอยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะ Fortuner สีขาวสนใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับ
ครับผม
มาขออนุญาตไปหาน้องรี่ของผมกันหน่อยแล้วกันนิดหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าของดีมากๆเลยนะพี่นะบอกหน่อยถามหาหน่อยหา Toyota Camry ป้ายแดงขายล้านสี่นะฮะอันนี้นำมาเสนอเป็นเกรดรุ่น สองจุดศูนย์ จี เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะถามหน่อย สิบเจ็ด นานไหม
นานครับผม
ก็ใช้งานมาประมาณ สี่ ปี ห้า ปีนะครับก็เรียกว่ายังเป็นในระดับเรียกว่าเป็น
อืม
standard อยู่นะฮะวันนี้ยังมาขายในราคา หกแสน หกแสนสอง ถึง หกแสนเจ็ด พี่อ่า หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทถึง หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทได้รถเกรดรถคลาส luxury ได้ความเป็นผู้บริหาร blind spot มีมาให้ wireless charger มีมาให้เรียบร้อย อาร์ ซี ที เอ็ม มีให้หมดเลยนะครับแต่วันนี้คุณจ่ายเงินเท่าในราคาที่คุณซื้อของเป็นแบบ
อ่ะ
Eco Car ครับ
ครับผม
แต่ที่คุณได้จริงๆมันคือรถ Luxury Car รถที่เขาขายกันเป็นล้านนะครับใครต้องการในเรื่องของภาพลักษณ์ใครต้องการในเรื่องของความปลอดภัยใครต้องการในเรื่องของในเรื่องของความกว้างหรือสรีระตัวรถผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคุณพี่นะ
อืม
แล้วก็ผู้บริหารหลายๆท่านก็ยังเลือกเองใช้เองครับเพราะว่ามัน maintenance ถูกนะครับมันไม่จุกจิกนะฮะแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายมันไม่แพ้กับรถยุโรปเลยนะยิ่งเป็นตัวไฮบริดซึ่งผมก็มีฟังก์ชันในบางตัวเนี่ยต้องเป็น S Class หรือว่าเป็นซีรีส์เจ็ดถึงจะมีนะครับแต่ใน Toyota ใส่ให้หมดนะครับผมดูมาหลายแบรนด์แล้ว Accord ไม่มี Teana ไม่มีนะครับ Mazda สามเป็นไซส์ C ไม่มีแน่นอนนะพี่นะอ่ะแต่ถ้าเกิด Toyota Camry มีนะน้ำมันก็มีไฮบริดก็มีคันนี้ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทได้นะครับสองจุดศูนย์
ครับผม
จี ปี สิบเจ็ด นะครับใครสนใจก็ add ไลน์มาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคุณพี่นะ
อืม
ปะขออนุญาตไปหาน้องยาด้านหลังกันหน่อยแล้วกันนะฮะ อันนี้นะทะเบียนพัทลุงเห็นหลายๆคนสนใจกันเยอะเนื้อหอมเหมือนกันนะคุณบิ๊กนะ อ่าคันนี้ครับเป็นเจ้า Toyota Yaris นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชมนะคันนี้เป็นไมไมน้อยมากคันนี้
ไม่น้อยจริง
ไมน้อยคันนี้ไมอยู่ที่ เจ็ดพัน กิโลเมตรเองที่
ๆยังไม่ข้ามหมื่นเลยนะ
เจ็ดพัน เป็นตัว หนึ่งจุดสอง เป็น S Sport ครับแล้วก็ warranty ของ Toyota Motor เขายังเหลือล้นๆเลยครับเอาไว้
อืม
ใหม่กว่ารถ demo ครับรถ demo นู้นยังไม่ สองหมื่น เลยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวแล้วอ่าผ่อนไม่ไหวนะฮะผ่อนไม่ไหวไม่แน่ใจว่าแกเจออะไรมาหรือเปล่าแต่เอาง่ายๆว่าวิกฤตของเขามันเป็นโอกาสของเราแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเนี่ยวนดูรอบคันหน่อยครับคันนี้ใหม่มากครับใหม่เหมือนออกมาจากศูนย์บริการเลยนะครับพี่นะปะคันนี้ แปดพัน บาทพี่ แปดพัน บาทโดยที่เงินดาวน์ไม่ต้องใช้นะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตคันนี้ใครสนใจได้เลยนะ
อ่าแล้วก็อ่าน่าจะเป็นไททันหรือเปล่านะปีสิบห้ามือสองราคาสดเท่าไหร่
ตอนนี้ผมมีปี สิบเก้า ราคาอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น สนใจแจ้งได้เลย
อืม ปีใหม่ๆเลยนะ
ไททันนะไททันปี
ครับผม
สิบเก้า มาอยู่ประมาณ สามหมื่น อ่า
อ่าอันนี้พี่จีฮะพี่จีเฮดหายาริสพอดีเลย
สด ยาริสนี่ได้เลยนะฮะแล้วก็หรือจะมียาริสสักปีสิบสี่ปีสิบห้ามันจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทอันนั้นมีนะฮะเป็นตัวที่ผมเรียกว่าหน้าปลาดุกแล้วกันแต่ถ้าเกิดขึ้น
อืม
แปดพัน ไหวผมแนะนำตัวนี้มากๆเลยนะครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน กิโลเมตรไมล์นี่แล้วว่าน้อยมากๆครับรถรถใหม่ครับไมล์
ไม่ต้องกลัวนะไม่กอนะตรวจสอบได้เลยนะครับผม
ไม่กอ ซึ่งรถทุกคันนะครับลูกค้าสามารถเช็คประวัติก่อนซื้อแล้วก็ระหว่างซื้อกันได้นะครับถ้าเจอพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ผมซื้อคืนเต็มราคาเลยจริงๆนะและทุกอย่างมีรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรมีสคบจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองใช้แล้ววันนี้ปักก็มีให้ด้วยนะคุณพี่นะเนี่ยใครสนใจ
อืม
add ไลน์มาคุยพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวดูให้เลย
อืม
หรือว่าอยากเป็นแจ๊ส จี เค ไหมไอ้ทวับแจ๊ส จี อี
จี จี อ่ะ
จี อี เนี่ย จี อี มีตอนนี้หน้ารถเรียกว่าเราอยากได้รุ่นไหนพี่ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เลยนะ
ครับผม
หรือว่าพิมพ์ถามใน inbox ก็ได้นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้เจ้าแจ๊ส จี อี เนี่ยมีอ่ามีไฮบริดสีเขียวอันนี้ก็ผ่อน หกพัน บาทเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็สีแดงก็มีนะครับแล้วก็สีเทา metallic ก็มีผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทประมาณ หกพันหกร้อย บาทนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
อ่ะ
อ่ะอย่างนี้เลยเอาง่ายๆ หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย เนี่ยอันนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับแล้วก็เงินดาวน์เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เลยนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
ใช่ครับเรียกว่าไม่ต้องใช้เลยนะคุณพี่นะใครสนใจเนี่ยก็ add ไลน์มาดูมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ
อ่ะไททันเราปีสิบเก้าเท่าไหร่นะ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้เลยพี่ add ไลน์เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว
ราคา อ่ะ เหมือนเรามีสองคันเลยไหมไททันตอนนี้
add ไลน์มาได้ไหม ไททันไททันรู้สึกผมจะมีสองคันมันมีตัวสูงคันหนึ่งแล้วก็มีตัวเตี้ยด้วยคันหนึ่งนะพี่นะ
อืม
ไททันนะครับไททัน โอเคไททันเนี่ยมันจะอยู่ที่สี่สี่เจ็ดอ่าถ้าซื้อไฟแนนซ์เนี่ยมันจะจองห้าอ่าจองพันหนึ่งลดห้าหมื่นเนี่ยมันก็อยู่สามเก้าเจ็ดนะครับ
อืม
เป็นปี สองพันสิบเก้า นะพี่นะแต่ถ้าเกิดเรื่องสีหรือเรื่องแคตตาล็อกออนไลน์เพิ่มเติมพี่ add ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูได้เลยนะครับมีอยู่สองคันนะครับแล้วก็มีตัวยกสูงยกสูงเนี่ยอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะอันนี้ก็มีเหมือนกันคันนั้นมันจะมาอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ
ก็ใหม่ๆเลยนะ
ใช่ครับเรียกว่าใหม่ๆกันเลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมย้ายกลับเข้าไปดูหน้าไลฟ์หน่อยนิดนึงนะครับเออฝากไว้หน่อยใครถ้าเกิดใครตัดสดไม่ไม่ไม่อ่าไม่มีแวตนะไม่มีแวตแล้วก็เรื่องค่าโอนถ้าเป็นในเดือนนี้ติดอะไรพรุ่งนี้ลองเข้ามาดูรถกันได้นะครับถ้าเข้ามาแล้วชอบแนวนี้สไตล์นี้ก็บอกมาหาปักคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะพี่นะ
อืม ครับผม
ใช่ครับหรือว่าใครอยากดูพวก Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ ไฟว์ V เออครับ ซี เอ็กซ์ สาม Vios หรือว่าจะเป็น Accord หรือจะเป็น Camry Hybrid ที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าจะเป็น Camry สองจุดห้า จี อันนี้ก็ลอง add ไลน์พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ขออนุญาตแวบมาแป๊บหนึ่งให้พอหายคิดถึงกันหน่อยนะครับพอดีวันนี้ต้องขออนุญาตอ่าเรียกว่าร่างกายอาจจะอาจจะไม่ค่อยไหวหน่อยนิดนึงแล้วกันพี่นะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่สักช่วงประมาณสองทุ่มนะครับพอดีวันนี้ก็เห็นแล้วกันอยู่นะว่าว่ามันติดปล่อยติดอะไรกันเยอะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใช่ครับอ่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นช่วงประมาณสองทุ่มนะพี่นะเดี๋ยวเจอกันพี่สองทุ่มอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดเต็มเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปชาร์จแบตกันหน่อยนิดนึงนะคุณพี่นะ
อืม
โอเคครับส่วนวันนี้พอประมาณให้หายคิดถึงกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงสองทุ่มในวันนี้ครับส่วนวันนี้ปักและพี่บิ๊กขอตัวหยุดพักก่อนมึงเจอกันครับโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ